บีม กวี ฉีกทุกกฎของคนรัก อวยพรวันภรรยา ด้วยการยกสิ่งนี้ให้ เคารพเมียมาก ถึงขั้นทำแบบนี้ เป็นคู่รักลูกดกครอบครัวอบอุ่นมากๆสำหรับบีม กวีและออย อติพร เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาพร้อมทายาททั้ง 4 คนอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดเมื่อถึงวันเกิดแม่ออย หนุ่มบีมได้ยกพวงมาลัยมาไหว้พร้อมอวยพรวันเกิด โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพมอบพวงมาลัยสวยๆให้ภรรยา พร้อมแคปชั่นระบุว่า สุขสันต์วันเกิดคุณออย อติพร ภรรยาของบีม กวี หม่ามี้ของทีพีไอวาอัญญา ผู้คุมกฎของบ้าน ผู้จัดการของช่อง ซีดของเพจ ทุกหน้าที่คือสมบูรณ์แบบครับ ผมยืนยันได้ มีความสุขมากๆนะที่รัก งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแซวกันยกใหญ่ เคารพภรรยาถือว่าเจริญเจริญ พร้อมทั้งอวยพรวันเกิดให้สาวออยจำนวนมากเลยทีเดียว